อันนี้คือเลี้ยงง่ายที่สุดนะครับ และก็ถูกมองข้ามมากที่สุดเหมือนกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Champion Channel กลุ่มคนรักต้นไม้นะครับ อี พี นี้เนาะมันมีน้องคนหนึ่งนะครับตักมาว่าปี้หนูอยากจะปลูกต้นไม้ในห้อง อยากจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวในห้องแต่ว่าหนูบ่ค่อยมีเวลาดูแลตัวใด ปีปอจะมีวิธีการแนะนำต้นไม้ตีเลี้ยงง่ายๆ แล้วก็ ใส่ใจน้อย ให้หนูบ้างหรือเปล่านะครับ จากนั้นผมก็ได้ให้คำแนะนำไปเนาะแต่แน่นอนอยู่แล้วครับว่ามันก็ต้องกลายเป็นคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับที่จะช่วยแชร์หรือว่าสำหรับคนที่จะอยากปลูกต้นไม้แต่บ่ฮู้ว่าจะเริ่มปลูกจะได้นะครับเริ่มจากต้นอย่างที่ดูแลง่ายๆ วันนี้ผมก็เลยมาจัดลำดับต้นไม้ในห้องผมนะครับว่ามันมีห้องมันมีต้นไม้ ที่เลี้ยงง่ายๆนะครับจนถึงลำดับที่การใส่ใจเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าต้นไม้ในห้องผมนี่จะมีอะไรอย่างพ้อง เดี๋ยวมาเจอกันครับต้นแรกนะครับของสำหรับของกลุ่มคนขี้เกียจเนาะที่อยากจะปลูกต้นไม้หรือว่าอยากจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวเนี่ยต้นแรกครับผมจะยกให้เป็นต้นลิ้นมังกรตีว่าเลี้ยงง่ายนะครับแค่ขออยากให้เอ่ออย่าให้
Okay.
รดน้ำมากเกินไปแต่อันก็ถือว่าสามารถเพียงพอแล้วครับเพราะว่าต้นลิ้นมังกรเนี่ยโดยลักษณะทั่วไปนี่จะมีทั้งพันธุ์แคระหรือว่าพันธุ์สูงนะครับมีใบสีเขียวบางทีก็เป็นขอบทองขอบเงินเนาะอันนี้ก็แล้วแต่หลากหลายสายพันธุ์อีกไปอีกเหมือนกัน ต้นพันธุ์แคระนะครับก็จะเป็นประมาณนี้วันนี้ผมมีตัวอย่างมาให้ดูเหมือนกัน อันนี้คือต้นพันธุ์แคระนะครับอันนี้จะเป็นลิ้นมังกรดำนะครับซื้อมาอยู่สองต้นอีกต้นหนึ่งกับต้นใหญ่ละอันนี้เป็นต้นเล็กก็เลยเอามาให้ดู นะครับอันนี้จะเป็นลิ้นมังกรพันธุ์แคระนะครับผลห้องว่าลิ้นมังกรดำ นะครับต่อมาก็จะเป็นลิ้นมังกร อ่าลายเหมือนกับมันอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นห้องลายหรือว่าเขียวปกติ นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ไปไปพันธุ์แคระนะครับ แล้วก็จะมีลิ้นมังกรพันธุ์สูงเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ก่อนที่จะไปสูงเลยอ่ะ มันก็จะมีลิ้นมังกรคล้ายๆพันธุ์แคระใบเล็กนะครับแต่ว่ามันจะเรียวยาวประมาณนี้ก็คือจะไม่ได้สูงนะครับมันจะเป็นประมาณนี้อันนี้น้องก็แตกหนอมาเนาะแต่การแตกหนอของน้องเนี่ยคือเราเอาไว้ถูกตีนะครับโดนแสงแล้วก็ ได้รับน้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับได้สารอาหารอันนี้ผมเลี้ยงไว้ในห้องเนาะถ้าการเจริญเติบโตแบบนี้ในห้องก็แสดงว่าห้องนั้นนะครับค่อนข้างที่จะ มีแสงที่เพียงพอแล้วก็ การรดน้ำที่ที่เพียงพอสำหรับน้องเหมือนกันนะครับต่อมาจะเป็นต้นสูงใหญ่ไปเลยนะครับอันนี้จะเป็นต้นสูงใหญ่
Okay.
ไม่แน่ใจว่านี่นี่ครับจะเป็นต้นนี้เนี่ยสูงใหญ่นะครับอันนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆงูแต่ว่า ลักษณะของต้นลิ้นมังกรนะครับ ก็สามารถเป็นไม้ฟอกอากาศได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยนิยมปลูกในห้องหรือว่าในห้องนอนนะฮะ ในการรดน้ำเนี่ยก็อาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะครับ ต้นลิ้นมังกรเนี่ยผมจัดให้เป็นอันดับหนึ่งในการตีเลี้ยงง่ายมากที่สุดเลย ถ้าใครอยากจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวในห้องนะครับ ผมแนะนำว่าเป็นต้นลิ้นมังกรก็จะดีมากๆเช่นกันครับ ส่วนลำดับที่สองนะครับของต้นไม้สำหรับของคนขี้เกียจเนาะลำดับที่สองนี่ผมจะยกให้เป็นต้นกระบองเพชร ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักต้นกระบองเพชรดีแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นต้นที่ ทนร้อนได้นะครับ แต่ว่าถ้าแดดร้อนมากเกินไปอ่ะบางต้นบางตีอาจจะแบบ เหมาะสำหรับต้นกระบองเพชรนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้น้องนะครับเกิดรอยไหม้ได้แล้วก็เน่าได้เช่นกันนะครับ ในการออกแดดมากๆเนี่ย นะฮะในการรดน้ำของต้นกระบองเพชรนะฮะก็คือถ้าดินแห้งก็สามารถรดได้เลยหรือว่าห้าอ่าห้าวันรดหนึ่งครั้งนะครับห้าวันหนังปัจจัยหนึ่งอาทิตย์นะครับห้าวันรดหนึ่งครั้งนี่ก็สามารถจะอ่ารดได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นต้นกระบองเพชรที่ผมจะเอามาให้ดูตัวอย่างเนาะจริงๆมันมีก็หลายต้นอยู่ครับอยู่ตั้งหลังห้องผมก็สามารถที่จะยกออกมาให้มาทั้งหมดได้ อันนี้เป็นต้นที่ยิบง่ายแล้วก็น่าจะสะดวกสบายเห็นชัดเจนที่สุดผมก็เลยเอาออกมาให้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นพันธุ์อย่างเพราะว่าผมกำลังฝึกเลี้ยงกระบองเพชรไปตัวแต่ว่ามันก็เป็นพืชทนแล้งเนาะผมไม่ค่อยชอบอะไรอย่างที่มันดูแห้งแล้งสักเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้เป็นต้นกระบองเพชรอันดับที่สองก็สามารถเพิ่มได้นะครับเพิ่มความน่ารักในห้องได้ครับ
Okay.
โดยตกแต่งด้วยกระบองเพชรแบบนี้นะครับ ลำดับที่สามนะครับมาถึงลำดับที่สามกันเนี่ยก็คือเอ่อลำดับที่สามผมยกขึ้นเป็นต้นไผ่กวนอิมผมผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะ เอ่อค่อนข้างที่จะเห็นต้นไผ่กวนอิมค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเอ่อส่วนมากจะนิยมไหว้พระ นะฮะจัดแจกันดอกไม้ หรือ เอ่อเลี้ยงไว้ในน้ำบางคนจะเห็นเป็นต้นไผ่กวนอิมในลักษณะแบบนั้นเพราะว่าต้นไผ่กวนอิมนะครับเป็นต้นไม้มงคลเนาะเชื่อว่าปลูกแล้วจะเสริมเรื่องบาเรื่องบารมีนะครับเพิ่มสิริมงคลให้กับผู้ปลูกแล้วก็ในห้องนั่นนะฮะผมเอาตัวอย่างมาน่าจะต้นใหญ่พอสมควรนี่ฮะจะเป็นต้นประมาณนี้ อันนี้เป็นต้นไผ่กวนอิมนะครับ อันนี้ผมได้มาในการซื้อดอกไม้ถวายพระแล้วก็ เปิดให้ต้นไผ่กวนอิมมาตัวเนาะผมก็อาจากที่ไหว้พระเสร็จกันเปลี่ยนดอกไม้ผมก็เอาเข้ามาปลูกประมาณนี้นะครับก็แตกหน่อออกมาน้อยๆเหมือนกันเลี้ยงมาได้สักพักแล้วครับก็มีอาจจะมีเหลืองพองเพราะว่าต้นไผ่กวนอิมเนี่ยฮะ ขอแค่อย่างเดียวคือยาขาดน้ำเอาไว้ตีแสงน้อยได้นะครับแสงรำไรได้ในตีลมได้นะครับขอแค่อย่างเดียวคือยาขาดน้ำกับน่องต่ออันหรือถ้าใครอยากจะเลี้ยงไว้ในโหลแก้วนะครับก็ประมาณนี้ได้เลยนะฮะอันนี้ดูละดูดูดู รากนะครับนี่รากก็จะเต็มเลยเห็นเกาะแล้วก็ใบน่องก็อยู่ประมาณนี้อันนี้ผมมันก็จะเออจริงๆอ่ะในกล้องมันอาจจะดูเหลืองนะครับแต่ว่าของจริงอ่ะมันจะมีลาย
Okay.
ลายเส้นสีเขียวแล้วก็รอบนอกจะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับลายเส้นตั้งในจะเป็นสีเขียวเข้มผมไม่แน่ใจจะว่าจะเห็นชัดก็อ่าประมาณนี้ครับแต่ว่าของจริงจะสีเข้มกว่าในกล้องมากๆเลยนะฮะจะเป็นประมาณนี้ก็ดูรากก็จะซึมนะครับด้านลุ่มก็ผมจะใส่หินนะครับเพื่อที่ให้รากน่องอ่ะแซมลงมาเป็นแบบนี้ประมาณนี้เลยต้นที่สี่เนี่ยก็ เออต้นที่สามนะครับก็ยกให้เป็นไผ่กวนอิมครับผม มาถึงลำดับที่สี่นะครับของต้นไม้สำหรับของคนขี้เกียจนะฮะก็เอ่อผมยกให้เป็นต้น เอ่อกวักมรกตนะครับต้นกวักมรกตเนี่ยผมว่าหลายคนก็เห็นนะเพราะว่าส่วนมากเขาจะเอาไว้ตกแต่งเป็นไม้ประดับนะครับในร้านอาหารร้านกาแฟหรือว่าห้างสรรพสินค้าต่างๆมากมายนะครับเพราะว่าใบลักษณะเด่นของต้นมกเอ่อกวักมรกตเนี่ยจะเป็นใบเรียวยาวนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีใบเงางามเหมือนมรกตอะไรประมาณนั้นแหละมั้งผมคิดว่านะฮะเลยจะเป็นตีนิยมในการ ปลูกเป็นไม้ประดับแต่ว่าในการรดน้ำของน้องเนี่ยนะฮะก็คือ จริงๆก็รดได้เลยนะครับดินแห้งก็สามารถรดได้วัดจากดินดินแห้งรดได้เลยแต่ใบของน้องก็จะเงางามถ้าไว้ถูกตีนะครับแล้วก็ น้ำเพียงพอเนาะใบจะเงางามมากๆแล้วก็ใบใหญ่มากๆเช่นกันนะครับต้นโคดอ่าโคดหัวของน้องอ่ะตรงเนี้ยมันจะมีลักษณะพิเศษก็คือเก็บน้ำเก็บน้ำได้แล้วก็เอ่อเก็บสารอาหารได้นะครับนี่เก็บน้ำแล้วก็เก็บสารอาหารได้ในการรดน้ำเนี่ยเราบ่ต้องรดบ่อยรดบ่อยน้องก็จะเน่าเช่นกันในการขยายพันธุ์ของต้นกวักมรกตง่ายมากๆแค่อ่าเด็ดใบปักชำ
Okay.
ก็ติดแล้วครับผมปักชำไว้ที่หลังห้องอ่ะผมค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรเหมือนกันแล้วก็ติดเกือบทุกต้นครับนอกจากว่าเราจะบอกเราไหว้ผิดตีอาจจะไหว้แดดจัดเกินไปเนี่ยน้องใบ ใบไม่ได้เช่นกันนะฮะด้านหลังผมก็มีมีต้นหนึ่งอันนี้ก็คือปักช้ำนะครับแล้วก็มี ใบใหญ่เนาะใบใหญ่เหมือนกันนี่ก็เริ่มจะแตกหน่อมานิดนึงแล้วนะครับลำดับที่สี่นะครับผมก็จะยกให้เป็นต้นกวักมรกตนะครับ มาถึงลำดับที่ห้านะครับส่วน ลำดับที่ห้าอันนี้คือเลี้ยงง่ายที่สุดนะครับและก็ถูกมองข้ามมากที่สุดเหมือนกันผมยกให้เป็นต้นพลูด่างนะครับหลายคนรู้จักต้นพลูด่างเริ่มเลี้ยงแรกๆเลยอ่ะก็คืออาจจะรู้จักลองจากกระบองเพชรกันเลย อ่ากันเลยแหละผมว่านะต้นพลูด่างเห็นได้ทั่วไปเลยผมว่ามันอาจจะราคาถูกหนึ่งราคาถูกสองเห็นได้ทั่วไปนะครับมันก็เลยถูกมองข้ามจริงๆผมชอบต้นพลูด่างนะครับเพราะว่าเป็นต้นที่ค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายเพราะขยายพันธุ์ง่ายนะครับแค่ปักชำหรือเลี้ยงไว้ในน้ำอ่ะอันนี้ก็คือว่าค่อนข้างที่จะง่ายมากๆแล้วเช่นกันนะครับต้นพลูด่างเนี่ยเราเลี้ยงไว้นะครับในที่อับแสงก็ได้เลี้ยงไว้ในน้ำก็ได้ปักชำไว้ในห้องน้ำก็ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าการตีจะย่างฮื้อน้องอยู่กับเฮาแล้วก็อ่า เครือยาวนะเป็นห้องว่าแบบมันมันฮือฮือมันเลื่อยลงมา แล้วก็สวยงามอ่ะค่อนข้างที่จะยากเช่นกันบางคนปลูกแล้วตายบางคนปักน้ำปักช้ำแล้วเน่าก็มีนะครับมันก็จะมีสาเหตุเหมือนกันว่าการปักช้ำการช้ำน้ำทำไมมันถึงเน่ามันก็จะมีเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับที่ควรจะฮู้เหมือนกันว่าเอ๊ะช้ำน้ำจะได้บ่ฮื้อมันเน่าหรือปลูกเริ่มแรกปักช้ำจะได้บ่ฮื้อมันเน่าเหมือนกันนะครับอันนี้มันก็จะมีเทคนิคต่างๆนานาไปแต่วันนี้ผมก็จะมีตัวอย่างให้ดูเหมือนกันว่าต้นพลูเนี่ยตระกูลพลูนะฮะเลี้ยงง่ายเหมือนกันเนาะอย่างเช่นตั้งหลังตั้งหลังผมนะครับวันนี้จะเป็นพลูฉีกเนี่ยจะเป็นพลูฉีกอันนี้ผมรดน้ำ นี่นะฮะรดน้ำอ่าอาทิตย์หนึ่งก็รดน้ำนักๆเอ้ยบ่ใจกะสองอาทิตย์รดน้ำนักๆเลยอะครั้งหนึ่ง นะครับที่เหลือก็อาจจะมีฟอกกี้ชีดให้เปิ่นแบบ ชื่นใบชื่นน้อยเนาะใบแบบชุ่มชื่นน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะฉีดให้เล็กๆน้อยๆนะครับก็จะเป็นประมาณนั้นแหละแล้วก็จะมีต้นนี้นี่ที่ผมปลูกแซมมานี่นะครับแล้วก็จะมีเป็นพลูด้านหลังผมก็จะเป็นพลูใบยักษ์นะครับนี่ไม่แน่ใจว่าออกมาได้อยู่เออออกมาได้อยู่นี่ฮะด้านหลังผมก็จะเป็นพลูใบยักษ์อันนี้คือพลูใบยักษ์นะครับ
Okay.
ประมาณนี้นี่ฮะมันก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่ พลูใบยักษ์นะครับคือพลูใบยักษ์เด้อ ใบยักษ์ใบใหญ่อะครับพลูใบใหญ่ใบยักษ์อะนี่ อันนี้นะครับตอนแรกก็ได้ดอกมาแค่สี่ใบเองแล้วก็ที่เหลือกับ ปีดอกออกผลเนาะแล้วการเลี้ยงดูอันนี้ผมว่าตีแดดค่อนข้างที่จะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะ เนี่ย ของจริงก็คือจะใบเข้มกว่านี้มากๆนะครับมันก็แบบได้แบบใบอ่อนกว่านี้เนาะสีในกล้องมันอาจจะดูอ่อนน้อยเพราะว่าคนอาจจะเป็นเพราะแสง นะฮะแล้วก็จะมีต้นหนึ่งอันนี้เป็นต้นพลูด่างก็ค่อนข้างที่จะยาวเหมือนกันนี่ ประมาณนี้ ยาวมาก ยาวมากๆครับนี่นี่ประมาณนี้เลยอะยาวมันมีเทคนิคนะครับถ้าอยากจะให้ยาวขนาดเนี้ยมันมีวิธีการดูแล นะครับที่จะให้มันยาวขนาดนี้ อันนี้ผมปลูกมาค่อนข้างนานแล้วเนาะก่อนที่จะเอ่อมาเริ่มเลี้ยงปลูกให้น้องยาวประมาณนี้ก็ ก็ เด็ดเปิ่นทิ้งปักชำหลายๆตีมากๆเลยนะครับอันนี้ ก็มีอีกต้นหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นพลูด่างเหมือนกัน จะเป็นพลูด่าง รู้สึกว่าต้นนี้ประมาณแค่สามเดือน ก็ยาวประมาณนี้แหละครับเริ่มปลูกจากประมาณนี้เริ่มปลูกนะครับแค่นี้ นี่ประมาณ สามสี่ เดือนมั้งฮะเนี่ยก็ประมาณนี้ละ ก็ยาวแล้วเริ่มแล้วฮะ ก็จะมีอีกต้นหนึ่งได้มาอันนี้เปื่อนเอาฮื้อมาครับ อันนี้จะเป็นพลูงาช้างใบเปิ่นจะใหญ่มากๆ ถ้าสำหรับเฮาเปลี่ยนกระถาง สำหรับเฮาเปลี่ยนเฮาเปลี่ยนกระถางนะมันก็จะใบใหญ่แล้วก็เริ่มเลื่อยไปเรื่อยๆ มันจะมีเทคนิคนะครับ บางคนเปิ่นบอกฮู้เนาะว่าการเลี้ยงพลูชีเอ้ยพลูไอ้ตระกูลพลูต่างๆเนี่ยบ่จะเป็นมอนสเตอร่านะครับมอนสเตอร่าที่เขาเห็นต้นยาๆนะ ก็ พลูชีพลูด่างตระกูลพลูทั้งหลายเลยอยากให้เปิ่นเจริญเติบโตครับอย่าใส่ดินเยอะนะครับเลี้ยงด้วยอ่าบะเป้าซับกากบะเป้านะครับผสมดินแค่เล็กน้อยอ่าดินอาจจะแค่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่เอ้ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือโทษทีครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คืออาจจะเป็นกากบะเป้าหรือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ดินเนี่ยส่วนน้อยหรือว่าบะมีดินเลยก็ได้เป็นกากบะเป้าซับก็ได้นะครับอันนี้ก็จะทำให้น้องเจริญเติบโตไว้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้การระบายน้ำของน้องเนี่ย ซึมได้ดีนะครับการลดน้ำก็ต้องลดให้สม่ำเสมอของผู้ชีออกตระกูลผู้เนี่ยลดน้ำห้าสิบแดดห้าสิบนะครับรับรองว่าโตไว้แน่นอน
Okay.
และนี่นะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นต้นไม้นะครับที่ผมแนะนำให้เนาะสำหรับคนที่บ่มีเวลานะครับในการดูแลต้นไม้หรือว่าเอ่อมีเวลาน้อยนะครับหรือว่าง่ายๆเลยเนี่ยตามภาษาคือเอ่อตามภาษาคนขี้เกียจอะอยากปลูกต้นไม้แต่ว่ามันมีเวลาอะไรประมาณเนี้ยเนาะเนี่ยครับก็เป็นต้นไม้ทั้งหมดที่ผมแนะนำไปข้างต้นนะครับว่ามันมีต้นอย่างพองสามารถเอาไปปรับใจนะครับปรับปลูกตามสภาพในห้องเราได้เลยนะฮะจะมีประมาณ ห้าหก ต้นเนี่ยหรือว่าอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ถ้าเกิดว่าใครสนใจเอ้ยสนใจนะครับสงสัยอะไรอย่างก็ ลองหารูปแล้วก็เข้ามาเม่นก็ได้เนาะเดี๋ยวผมจะหาวิธีการดูแลแล้วก็เลี้ยงปลูกให้สำหรับในห้องได้นะครับเช่นกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับใครที่อยากจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวอย่าลืมนะครับก็ลองหาต้นไม้ที่ผมแนะนำไปเรื่องง่ายๆมากๆง่ายมากๆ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 เลยนะฮะนะครับอย่าลืมเนาะสำหรับวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปอยากก็ขออ่าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ช่อง Champion Channel นะครับทาง YouTube Facebook และก็ Instagram นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย จากกันไปนะครับผมขอคือดูนี่นิดนึงนะครับอันนี้จะเป็นต้น ลิ้นมังกรเนาะผมขยายพันธุ์ด้วยการแจน้ำนะครับนี่ประมาณนี้ น่องตีงอกขึ้นมานะฮะอันนี้ใช้เวลาค่อนข้างที่จะอยู่ประมาณสี่เดือนห้าเดือนน่ะเพราะว่ามันจ้ามากๆในการขยายพันธุ์ในการแจน้ำแต่ว่าน้องออกมาก็ค่อนข้างที่จะน่ารักนะผมว่าโอเคเลยแหละแต่ผมคิดว่าจะปลูกแบบนี้ไปเรื่อยๆผมอยากดูว่าถ้าต้นมันใหญ่แล้วนอกจะเป็นประมาณไหนนะฮะ ก็จะมาลงดินอันนี้ก็จะอยู่ในน้ำแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ ผมอยากจะฝากว่าต้นไม้ทุกต้นนะครับเปิ่นต้องการคนดูแลเอาใจใส่เฮาไว้ทุกตีทุกเวลานะครับรับรองว่าต้นไม้ที่เฮาเลี้ยงเนี่ยมันก็จะเจริญงอกงามนะครับต่อแตกดอกออกผลประมาณที่เห็นของผมนี่เลยนะครับว่าต้นไม้ในห้องผมต้นนี้ก็มีเยอะมากๆมีเพิ่มมาอีกนะครับมาบอกตัวเองแน่นอนเพราะว่าคนใจมันรักเนาะในเมื่อรักแล้วอ่ะเฮาก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดเหมือนกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย